ก็สวัสดีครับพี่น้องชาว YouTube ทุกคนนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะสมัคร Pi Network นะครับ ไว้ขุดเหรียญนะครับ ก็ทำตามนี้ขั้นตอนนี้กันเลยนะครับ กดที่ Continue with Facebook นะครับ แล้วก็มันจะเด้งขึ้นชื่อเรานะครับ ชื่อนามสกุลเรานะครับ แล้วเราให้ใส่เป็นคล้ายๆว่าสมมติเราชื่อ B นะครับ เราก็ให้ใส่ภาษาอังกฤษคำว่า B B E E แล้วก็ 1234 ก็ได้นะครับ พอเราใส่หน้านั้นเสร็จแล้วนะครับ มันจะขึ้นมาหน้านี้นะครับผม หน้านี้ก็คือใส่โค้ดนะครับ โค้ดของผมเองนะครับ โค้ดรหัสเชิญนะครับของผมก็คือ BON119 นะครับ อย่าลืมนะครับใส่รหัสนี้นะครับผมมาเป็นทีมงานเดียวกันนะครับงั้นกด submit ครับผมนี่คือหน้าแรกนะครับเราจะไม่ค่อยเห็นสักเท่าไหร่เรากดเข้าไป แล้วกดตรงนี้ กด Start Tour กดที่สีม่วงๆนี้ครับ แล้วกด next ไป กด next ไป next ไป กดอีกนี่ปฏิเสธไป โอเค ก็เสร็จแล้ว ก็ได้มิด นี่ก็คือเสร็จแล้วนะครับสำหรับหน้าแรกนะครับ ส่วนการอัปเดตชื่อนะครับ ผมใส่ไว้ในการอัปเดตชื่อแล้วนะครับใน playlist นะครับ ไปดูได้นะครับผม ยังไงก็ฝากด้วยนะครับผม สวัสดีครับ